จุงกะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาอีกแล้วจ้า วันนี้ขะแมร์งามจะพามากินแกงเห็ด เห็ดระโงกหลายหลายเยอะมากเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ก็มีแต่เมนูเห็ด เห็ด เห็ดเยอะจริงๆ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นหน้าเห็ด แต่ว่าเราไม่ได้ไปเก็บเองนะทุกคน อันนี้คือซื้อเขากิโลละ 200 บาทเอง คนที่เขากล้าเข้าป่าก็จะได้เห็ดระโงกมาขายเยอะ เพราะว่าเห็ดระโงกเยอะมากเลยช่วงเนี้ยน่ะ แต่ว่าบางคนก็ไม่กล้าเข้าป่า บางคนก็กล้าเข้า สำหรับคนที่กล้าเข้าป่าก็จะได้มาขายบ่อย กิโลละ 200 เพราะว่าเขามีช้างป่าอยู่ในป่า ช้างป่าเยอะจริงๆ บางคนก็ไม่กล้าเข้า สำหรับคนที่กล้าเข้าก็ได้เห็ดมาขาย คนที่กล้าเข้าป่าส่วนมากก็มีแต่พวกผู้ชาย ผู้หญิงไม่กล้าไป พี่ที่เก็บเห็ดมาขายแกเล่าให้ฟังว่าช่วงที่แกเก็บเห็ดอ่ะ ก็เห็นแต่รอยเท้าช้างเต็มไปหมดเลย เป็นแบบสไลเดอร์ลงไปกินน้ำก็มี วันนี้ก็เป็นคนทำกับข้าวกินเอง ทำกับข้าวให้แม่กิน แม่เพื่อนนะ ไม่ใช่แม่ตัวเอง แต่ว่าแม่แกเป็นคนล้างเห็ด ขะแมร์งามเป็นคนชอบเก็บเห็ดแต่ขี้เกียจล้างเห็ดที่สุด แกงเห็ดวันนี้เป็นเมนูมังสวิรัติ เพราะว่าใส่หัวหอมไป ปกติคนกินเจเขาไม่กินหัวหอม แต่ว่าขะแมร์งามกินมังสวิรัติใส่หัวหอมไปได้ สำหรับกระปุกนี้เป็นปลาร้าเจ ปลาร้าเจก็หมด เหลือแค่ตรงในขวดนิดๆหน่อยๆ ก็เลยต้องเอาน้ำมาผสมผสม ใส่ทั้งปลาร้าเจ ใส่ทั้งกะปิเจ ใส่ทั้งสองอย่างไปเลยจะได้นัวๆแซ่บๆ เมื่อกี้ไปเก็บใบมะขามอ่อน ถามแม่ว่าแม่ใบมะขามอ่อนแค่เนี้ยเปรี้ยวไหม แม่บอกโอ้ยแค่นี้มันไม่เปรี้ยวหรอก นิดเดียวเอง ไอเราก็คิดว่ามันจะเปรี้ยวเนาะ เพราะว่าเก็บมาอย่างเยอะเลย แต่ไม่เป็นไร มีมะขามเปียกค่ะ ก็เลยใส่มะขามเปียกไปนิดนึง จะได้นัวๆ ตั้งแต่กลับจากสวีเดนนะ เมนูเห็ดเกือบทุกวันเลยทุกคน อร่อยมาก บางครั้งก็ซื้อเขา แต่ส่วนมากอะญาติๆเอามาให้มากกว่า เพราะว่าเห็ดที่เมืองไทยไม่เหมือนเห็ดที่สวีเดนเนาะ เราก็กินเห็ดที่สวีเดนเบื่อแล้ว รสชาติมันไม่เหมือนกัน เราก็อยากกินเห็ดเมืองไทยบ้าง แต่เราก็เอาเห็ดจากสวีเดนมาเยอะเหมือนกันนะ แบ่งญาติๆกิน ญาติๆก็ชอบกินเห็ดที่สวีเดน เขาบอกว่ารสชาติหวานมากเลย แต่เรากินบ่อยแล้วไงมันเลยเบื่อ ตอนมาถึงบ้านวันแรกก็กินผักหมดเป็นกะละมัง แต่ไม่ได้ซื้อนะทุกคน เดินเก็บตามรั้วเอา รั้วบ้านเราแล้วก็รั้วบ้านเพื่อนบ้าน แล้วก็รั้วญาติๆ เดินเก็บเอาผักธรรมชาติอะ อร่อยดีชอบ ทำแกงเห็ดมังสวิรัติให้แม่เพื่อนทานเนาะ แม่เพื่อนชิมเสร็จก็แบบแกบอกว่าจืดๆยังไงไม่รู้ เพราะว่าแกไม่ชินกับการกินมังสวิรัติเนาะ แกไม่ได้กินมังสวิรัติ แกก็ไปปรุงใหม่ แต่แกก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามของแก แกก็ไปปรุงเพิ่มเติมของแก สูตรตามใจฉันเหมือนที่ฉันทำ <laughs> พอใกล้สุกแล้ว เปิดฝาหม้อมาหอมมากทุกคน อันนี้ก็ใส่ใบนางรักเข้าไป ใส่ใบนางรักเสร็จยิ่งแต่หอมหอม อุ้ยชอบมากเลยทุกคน ใส่ไปนี่ไม่ได้ทิ้งนะ กินหมดนะนี่ เพราะว่าชอบ เป็นคนที่ชอบกินผักมาก แม่ตักกินแค่ตะไคร้กับใบมะกรูดเท่านั้น นอกนั้นกินหมดไม่มีการทิ้งค่ะ อร่อย ข่าก็กินนะ ข่าอ่อนอร่อยอร่อยเวลาใส่ไป แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ข่า เพราะว่าขี้เกียจไปขุด ใส่ตามมีตามเกิด เอ้ยไม่ใช่สิ ใส่ตามความขยัน <laughs> คือมีอันไหนก็ใส่อันนั้น อันไหนที่ไปเก็บง่ายใกล้มือก็ไปเก็บเอา